ขอให้ดวงดีถูกหวยรวยเบอร์ สั่นไม่หายสั่นก็สั่นไปเอามาได้เจอแล้วเจอแล้วจะได้หายสั่นโอ้ยสั่นอีกเอาสั่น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 เอาเอาเอาสั่นมาเอาเอาเอากูบารายัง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 เอาลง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 กูบารายัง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 เอาเอาเอากูบารายัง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 เอาเอาให้เต็มที่เลยเอาเอากูบารายัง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 เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาว่าไงจ๊ะ โอ้ยกูโอ้เอาเอากูบารายัง ถ้าหัวร้องคืนกูตกใจวิ่งหนีเลยเนี่ย เอาเหล้าไหม เอาเริ่มร้องแล้วอีสัตว์จะร้องทำไมเป็นไรบอกมาสิร้องทำไมล่ะ ฮะ ทำไม หืม อะไรนะ ว่าไงนะ ว่าไง ว่าไงจ๊ะ ว่าไง ว่าไง อืมจะร้องทำไมล่ะ มึงมาถึงหัวเราะเสร็จก็ร้องไห้อีหอครับ อีฮา อืมโอ้ อืมให้เราแดกก่อน แดกเหล้าหรือเปล่าอีห่าเลย ว่าไง ว่าไงจ๊ะ ร้องทำไมล่ะ ไม่รู้ อีเวน อีเหี้ย เอาละเอาเหล้าสักแก้วเหรอ เอาไหม เอาหน่อยไหมไม่เอา เออกูยังอยู่ยังไม่ตายเฮียยังร้องไห้ทำไม อะไร ไอ้ใหม่วิ่งลอกเลยมันวิ่งเลยวะ เออเออ โอ้ยเวนว่าไงใหม่ โอ้ยตายแล้วโอ้ ดึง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 อืม แม่ ไม่ต้องร้องเดี๋ยวงวดนี้เอาอีกงวดหนึ่งหวยเนาะ ห้าร้อยคูณห้าร้อยโอเคไหม เออโอเคเลยอีสัตว์ อีเหี้ย อย่าแทงนะร้อยคูณร้อยไอ้เหี้ยเสียชื่อขุนกวีหมดห้าร้อยคูณห้าร้อยไม่ก็พันคูณพันเลยอย่าแทงเยอะไอ้เหี้ยกระจายแทงแม่งเต็งๆเลยไอ้สัตว์ รู้ป่ะ เออโอ้ร้องห่มร้องไห้ไอ้เหี้ยงวดที่แล้วไม่โดนแคล้วคลาดไปหน่อย หรือโดนมะ
นิดเดียว
โดนนิดเดียวทุยไอ้เหี้ยยังดีกว่าไม่โดนอีสัตว์ ตัวถูกแม่งแทงน้อยไอ้เหี้ยตัวไม่ถูกสักแทงเยอะ
สามร้อยคูณสองร้อย
โอ้มึงก็แทงพันคูณพันนี่เหี้ยห้าร้อยคูณห้าร้อย อีสัตว์ เอออ่างวดนี้วันที่กี่วันวะเนี่ยขอให้ถูกนะไอ้หนูนะ ถูกเสร็จมาสักต่อนะอีสัตว์โอเค ในรอยสักนี้ไอ้เหี้ยต้องโดนหวย อืม เออ เริ่มเริ่มตีเข้าที่กันกู กูเริ่มเข้าใจแล้วเพราะกูอยู่ แบบนี้มาหลายวันแล้วกูเข้าใจในสภาพจิตใจของทุกคนเลยนะว่าคืออะไรใช่ไหมยักษ์ เออโธ่เขียนยังวะเนี่ย
ยัง
อ่าเขียนก่อนเขียนก่อนโอ้ยได้แล้ว อีหอกครับมา
มือมันสั่นเขียนไม่รอดอ่ะ
ไอ้รูปหล่อ เออมึงก็เขียนให้รอดไป มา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 ไป เอามานะ ไม่โอเค เก็บไว้นะ เออ ไอ้
แล้วก็ไปขึ้นคอน
เป็นคอเลยจริงๆคาถาวุธหน้าเก็บไว้อีกอย่างหนึ่งเจ้านายเอง โชคลาภนะโอเคแม่อีเวนนะงวดหน้าใหม่นะให้ถูก เขาแล้วถูกไปห้าแสนด้วยทำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยถูกไปครึ่งล้านไอ้สัตว์
ชอบใจใหญ่ให้ถูก
ชอบใจเหี้ยเอาหวย
ให้ถูกหวย
นี่นะอีหอกหักอ่าถูกเหมือนกันแต่ถูกไม่เยอะ อืมดีกว่าไม่ถูกเลย
หมดเป็นแสน
หมดเป็นแต่ทุยอีเหี้ยซื้อเป็นแสนอีสัตว์แล้วถูกกี่บาท
วันนี้ซื้อหมดหมื่น
หมดไม่ใช่ถูกซื้อเป็นแสนแล้วถูกไปเท่าไหร่
ไอเดียวขาดทุน
ฮะ
วันนี้ขาดทุน
ขาดทุนโหอีสัตว์จะซื้อเยอะอย่าโลภรู้ป่ะ วงทีคนเราไม่ได้ออกมาทุกงวดคนจะถูกเนี่ยไอสัตว์ห้าร้อยคูณห้าร้อยซื้อพันมันก็ถูกแล้วรู้ไหมเนี่ยลูกศิษย์กูแบบเนี้ยกูว่าแล้วจะเตือนอยู่แล้วเนี่ย
ซื้อสามตัวหน้าสาม
อืม
เก้าสี่มันออกสามสี่เก้า
ไอ้เหี้ยถูกผิด
สองร้อยคูณสองร้อย
ผิดเหมือนกันแหละอีห่าอย่าไปแทงมันหมื่นแสนไม่ดีหรอก เหมือน
ลอตเตอรี่หกสิบใบเอง
มันมียายมียายคนหนึ่งอ่ะขอพรถูกหวยปลดหนี้กูนะไอ้เหี้ยย่ามใจปลดหนี้จริงนะถูกหวยปลดหนี้เลยที่มามาลำแก้บนอ่ะ
ใช่ยายคนนั้นถูก
ทำได้ป่ะเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้เหี้ยย่ามใจ
หมด
ไอ้เหี้ยซื้อเอาเงินเนี่ยไปซื้ออีก คือพอแม่งมันได้ไปแล้ว รู้ป่ะมึงได้แล้วปลดหนี้แล้วคือ คือเขาอาศัยเล่นหวยเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกลูกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตผัวอีกนู่นนี่นี่เออ นี่ว่า
เงินก็หมดเลย
แล้วเงินก็หมดนะมีสติขนาดอาจารย์มันยังไม่ซื้อเลยเพราะโดนแดกไอ้เหี้ย
การพลิกดวงต้องเสริมอีกไหม
ได้ไหมเติมจัดการให้นะ มาเมื่อกี้กูจะรอเล่าแล้วมามามาเอานะเนี่ยเอาเล่ามาหน่อยดิเอาพลิกดวงให้หน่อยมา น่ารักจริงๆเลยมึงนี่ ผัวชมว่าน่ารักไหมวันนี้แต่งตัวเนี่ยโอ้น่ารักเนาะ
ขี้เหล็กบอกหลักแล้ว
น่ารักปะโถเนี่ยถ้าเกิดติดไม่มีผัวกูจีบแล้วเนี่ย รู้ว่า
จานทำไมมันไม่หายสั่นเลยอ่ะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละอีหอกหัก เออ
ยิ่งงวดจะถูกหวยเยอะๆมันยิ่งสั่น
โอ้นี่สงสัยจะถูกหวยหนักมันจะแทงเยอะนะไอสัตว์งวด โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยซื้อดวง
ไปจับมาแล้วยี่สิบใบแล้ว
จับมายี่สิบใบ โอ้ยเหี้ยรางวัลที่หนึ่งนี่มึงมาเต้นแก้ผ้าเอ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่ดูมาเต้นมาเต้นธรรมดาไอ้เหี้ยพูดเล่นเหี้ยเดี๋ยวแม่งกูเดี๋ยว อย่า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 ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดไอ้นี่นะถ้าเกิดมึงถูกถูกหวยแบบรวยเลยนะไอ้เหี้ยรางวัลใหญ่นะมึงจะมาทำอะไรบ้าง
ถวายจานล้านหนึ่ง
โอ้โหจัดไปไอ้เหี้ยปล่อยได้มึง
จานไม่เห็นขอบอันนี้เห็นหนูนี่
ก็ยังไม่เจ็บไงอีเวนเอ้ย โอ้โห โอ้โห ไปใช้บุกหัวใหญ่ไว้กูได้ตั้งล้านหนึ่งนะ ขอให้โดนนะไอ้หนูนะ ไอ้เหี้ย กูขอเพิ่มเป็นสองล้านได้ไหม เงียบไอ้สัตว์ เหี้ย ไปส้นตีน
ไม่เขียนมือให้เลย
เออมืออีกโอ้โหเหี้ยทีกูขอเพิ่มสองล้านอย่างเงียบกิ๊บเลยนะไอ้เหี้ย
มันได้น้อยจะให้เยอะอะไรไงล่ะ
เอาเอาให้ล้านหนึ่งเนาะโอเคได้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 โอเคล้านหนึ่งกูเอาแล้ววะ ล้านวาจาไว้แล้วไอ้เหี้ยได้กู
วันนี้ให้ถูกดีจานเดี๋ยวจะมาหา
ได้แหมไอ้สัตว์ได้เลยนะอยู่นะ ทองเนี่ยใส่ให้ใหญ่กว่าเดิมโอเคไหม
ของปลอม
ของปลอมมากูซื้อต่อมา
อ่ะปูจ่าปูให้ด้วย
เออปลอมจริงไอ้สัตว์ กูซื้อต่อไหม ไป โอเคไปนะอ่าไปเจอ ไปถูกหวยวันนี้ไอ้ มึง กูหวยก็หวยอย่างเดียวนะคิวต่อไปไหม